สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูแน็คนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นคณิตศาสตร์ในบทเรียนที่ 1 ค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้วเรื่องการประมาณค่าค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนับค่ะ อันนี้เราเรียนไปแล้ว คือการเปรียบเทียบเนี่ยเราจะนับจำนวนหลักก่อน ถ้าเราได้จำนวนหลักที่มันไม่เท่ากัน เช่นได้ 8 หลักจำนวนที่ 2 ได้ 9 หลักมันไม่เท่ากัน เราก็จะสามารถเปรียบเทียบได้เลยคือ 8 หลักจะมีค่าน้อยกว่า 9 หลักนะคะ ถ้ามันเท่ากันล่ะคะ นับแล้วมี 8 หลักเหมือนกันต้องทำยังไงคะ ก็คือต้องเปรียบเทียบจากตัวที่ 1 เป็นเลขเดียวกันเหมือนกันเลย ก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้ก็ต้องดูตัวถัดไปค่ะ เป็น 4 เหมือนกันอีก ต่อไปก็เป็น 0 เหมือนกัน เป็น 1 เหมือนกันก็ยังเปรียบเทียบไม่ได้ ต่อมาจะเป็นเลข 8 กับเลข 4 ค่ะ ที่มันต่างกัน ซึ่ง 8 มากกว่า 4 เราเลยได้ 24,018,267 จะมากกว่า 24,014,329 ค่ะ การเรียงลำดับจำนวนนับก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเราทราบว่าจำนวนไหนมากจำนวนไหนน้อย เราก็จะสามารถเรียงลำดับจำนวนนับได้ ไม่ว่าจะจากมากไปน้อยหรือน้อยไป วันนี้มาเรื่องใหม่กันเลย เรื่องค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายประมาณค่า เครื่องหมายประมาณค่าหมายถึงเครื่องหมายนี้ค่ะ เห็นไหมคะนักเรียนที่ครูไฮไลท์สีเหลืองค่ะ เหมือนเราทำสัญลักษณ์แม่น้ำเหมือนเท่ากับ แต่ว่ามันไม่ได้ตรงๆเหมือนเท่ากับอะค่ะ มันจะเหมือนสัญลักษณ์ของน้ำนะคะ มาดูภาพ A เขาบอกว่า ค่าประมาณ และค่าที่แท้จริงของจำนวนนับ ดังนั้นเราจะมี2ค่าค่ะ คือค่าประมาณกับค่าที่แท้จริง หมายถึงถ้ามีรูปหนึ่งรูปคำว่าค่าประมาณหมายถึง มองด้วยตาเปล่าแล้ว เราคิดว่ามันมีประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าค่าที่แท้จริงหมายถึงเรานับแล้วมันได้เท่าไหร่ โอเคนะคะ ซึ่ง2ค่านี้ บางทีเราอาจจะประมาณมากกว่าค่าจริง หรือค่าจริงจะมีมากกว่าค่าประมาณก็ได้ หรือบางทีเรามองดูแล้วเราอาจจะนับได้ตรงกับค่าจริงก็ได้นะคะ มันจะมากจะน้อยหรือเท่ากันก็ได้นะคะ มาดูภาพแรกค่ะ ภาพ A มีรูปแมวทั้งหมด 10 ตัวค่ะ มาดูภาพ B ค่ะ ภาพ B มองคร่าวๆ เอ๊ะครูว่าน่าจะมี 8 ตัวนะครูว่า รูปหมาน่าจะมีประมาณ 8 ตัวอ่ะพอนับจริงๆล่ะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ตัวที่ 7 อ้าว มีแค่ 7 ตัวเอง แสดงว่านับแล้วได้ 7 นับแล้วได้ 7 ตัวค่ะ ต่อมารูปลิงค่ะ เอามองแล้วน่าจะมีประมาณกี่ตัวคะ ครูว่าน่าจะ 15ครูว่าน่าจะมีประมาณ 15 ตัวนะ เดี๋ยวเราลองนับซิลิงตัวที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 นับได้จริงได้แค่ 14 หมายความว่า 14 คือค่าจริง แต่เราประมาณไว้ 15 ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้ เราประมาณรูปหมามี 8 ตัว แต่เรานับได้ 7 ตัวค่ะ รูปลิงมี 15 ตัว แต่เรานับได้ 14 ตัวค่ะ มาดูรูปปลา รูปปลามี ประมาณ 20 ตัวละกันลองนับจริงๆสิคะ มีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ค่ะ นับแล้วได้ 23 ตัว ดังนั้นนะคะ หนูดูไฮไลท์สีแดงนะ ครูไฮไลท์เลข 8 เลข 15 และเลข 20 อันนี้เป็นค่าที่เราคิดว่าประมาณเท่านั้น ประมาณเท่านี้ใช่ไหมคะ ดังนั้น 8 15 และ 20 เขาเรียกว่าค่าประมาณค่ะ เดี๋ยวไม่ชัดแป๊บนึงค่ะ เลข 8 15 และ 20 เขาเรียกว่าค่าประมาณค่ะ ต่อมา เลข 7 เลข 14 และ 23 อันนี้เป็นจำนวนที่เรานับได้จริงๆ เลข 7 เลข 14 และ 23 เราเลยเรียกว่าค่าที่แท้จริงค่ะ ดังนั้นเวลาเราหาค่าประมาณ เราห้ามแอบนับนะคะ แค่มองคร่าวๆว่ามันมีประมาณกี่ตัวนะ ใส่เท่าไหร่ไม่มีผิดค่ะ ใส่ไปเลยตามจุดจำนวนที่เราประมาณได้ แต่พอมาค่าจริงเราต้องนับจริงๆว่ามันมีเท่าไหร่นะคะ ค่าประมาณนี่ไงเขาบอกเห็นไหม ค่าประมาณนะที่เราคิดว่ามัน มีเท่าไหร่นะ อาจจะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่าที่แท้จริงก็ได้ นะคะ วิธีหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะ โดยใช้เส้นจำนวนหาค่าประมาณใกล้เคียงนะคะ เส้นที่มีลูกศรสองด้านนี้นะคะ เขาเรียกว่าเส้นจำนวนนะคะนักเรียน ซึ่งตอนนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนหา จงหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เต็มร้อย และเต็มสิบของจำนวน 7,359 ค่ะ ตอนนี้ให้หาเต็มพันก่อนเลย ซึ่งเต็มพันครูบอกแล้วว่าคือ 1,000 2,000 3,000 4,000 จนถึง 9,000 เนาะ แต่ตอนนี้เราพิจารณา 7,359 มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพัน 2จำนวนคือ 7,000 กับ 8,000 ค่ะ 7,000 กว่าจะอยู่ระหว่าง 7,000 กับ 8,000 นะคะ ให้เราจินตนาการว่า เราไปยืนอยู่ที่ นักเรียนไปยืนอยู่ตรงจำนวนที่เราต้องการหาค่า แล้วมองไปที่ 7,000 สิคะ ถ้าเราเดินไปหา 7,000 กับเดินไปหา 8,000 อันไหนใกล้กว่ากันคะ หนูต้องตอบ 7,000 อยู่แล้ว มีระยะใกล้กว่า ซึ่งเขาต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียง หมายถึงอะไรล่ะที่ใกล้มากกว่ากัน ดังนั้นก็ต้องตอบ 7,000 ค่ะ ต่อไปนะคะค่อยหา ใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยบ้างค่ะ เต็มร้อยก็ต้องดูหลักร้อย 7,359 หลักร้อยคือเลข 3 359 อยู่ระหว่าง 300 กับ 400 ใช่ไหมคะ 300 กว่าอยู่ระหว่าง 300 กับ 400 7,300 กว่าก็เลยอยู่ระหว่าง 7,300 กับ 7,400 ค่ะ จินตนาการเหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน นักเรียนไปยืนอยู่ที่จำนวนนี้ค่ะ แล้วลองเดินสิคะ เดินไปหา 7,400 กับเดินไปหา 7,300 อันไหนใกล้กว่ากันคะ 7,400 ใกล้กว่า ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ 7,400 ค่ะ ต่อมาค่ะ หาค่าประมาณเต็ม 10 ค่ะ เต็ม 10 ก็ต้องดูหลัก 10 ค่ะนักเรียน หลัก 10 คือเลข 5 59 ค่ะ 59 ก็ต้องอยู่ระหว่าง 50 กับ 60 ค่ะ แต่เขาเป็น 7,300 ด้วยก็เลยเป็น 7,360 ค่ะ ตัวนี้ก็ต้องเป็น 7,350 นะคะ ทีนี้เหมือนเดิมเลยข้อนี้ยิ่งง่ายเลยค่ะ ใกล้เคียงหนูเดินไปทางไหนดีล่ะคะ ก็ต้องเดินไปหา 7,360 ค่ะ ใกล้ที่สุดแล้ว ดังนั้นตอบ 7,360 ค่ะ การใช้เส้นจำนวนหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะ ให้พิจารณาว่าจำนวนเต็มหลักที่ต้องการประมาณ2จำนวน แล้วหาว่าจำนวนที่ต้องการอยู่ใกล้จำนวนใดใน2จำนวนนี้ ก็คือเหมือนที่ครูสมมติให้เมื่อกี้ว่าหนูไปยืนอยู่ที่จำนวนนั้น แล้วมองไปหาค่าทางซ้ายและทางขวาซิจะเดินไปหาจำนวนไหนมากกว่ากัน แต่ถ้าจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางล่ะ เราเดินไปทางซ้ายกับทางขวาเท่ากันเลย ให้เลือกจำนวนที่มากกว่าค่ะ การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะ ตอนนี้เขาจะให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนหลักต่างๆของ 3,382,536 ค่ะ ซึ่งจำนวนนี้นะคะ เขาให้หาค่าประมาณเต็มล้าน นักเรียนครูไฮไลท์สีฟ้านะคะ เต็มล้านนะคะ คำว่าเต็มล้านให้นักเรียนดูหลักล้านค่ะ ขั้นตอนที่1 หาเลขโดดในหลักที่ต้องการประมาณ เขาต้องการเต็มล้านก็ต้องดูเลข3คือหลักล้านค่ะ ต่อมาเขาบอกว่าพิจารณาเลขโดดที่อยู่หลักทางขวามือ เลข3ในหลักล้านทางขวามือก็คือเลข3ในหลักแสนค่ะ เขาให้ดูว่าเลข3ในหลักแสนตัวนี้นะ มันน้อยกว่า5หรือมันมากกว่าหรือเท่ากับ5มาดูกรณีที่มันน้อยกว่า5ก่อนนี่นะ ถ้าเลขตัวที่เราดูมันน้อยกว่า5ให้ปัดทิ้งไปเลย หมายความว่าคำว่าปัดทิ้งหมายถึง เอามันทิ้งไปเลยค่ะ เอามันทิ้งไปเลยนะ ตั้งแต่เลข3หลักแสนทิ้งไปเลย ก็จะเหลือเลข3ในหลักล้านแค่ตัวเดียว และเลขข้างหลัง6ตัวกลายเป็น0หมดเลยค่ะ ตอบ3ล้านนะคะ ใครยังไม่เข้าใจนะคะ ต่อไปข้อนี้ให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม เต็มแสนค่ะนักเรียนเต็มแสนนะคะ ก็ต้องดูหลัก หลักแสนค่ะ หลักแสนคือเลข3นะคะ ต่อไปดูหลักที่อยู่ทางขวามือค่ะ หลักที่อยู่ถัดไปทางขวามือของมันคือเลข8เลข3ในหลักแสน เลขที่อยู่ขวามือของมันคือเลข8ในหลักหมื่นนั่นเอง ให้ดูว่าเลข8ในหลักหมื่นตัวนี้น้อยกว่า5ไหม ถ้าน้อยกว่า5ก็ปัดทิ้งเหมือนข้อเมื่อกี้ แต่ตอนนี้มันมากกว่า5ค่ะ ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ5ให้เพิ่มมันไป1ให้เพิ่มตัวที่เราดู ถ้าเราเต็มแสน ก็ให้เพิ่มหลักแสน หลักแสนไป1ดังนั้นเลข3ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น4ค่ะ ตอบ3,400,000ค่ะ เอาใหม่นะ เลข8มันมากกว่า5ดังนั้นเราต้องปัดขึ้นคำว่าปัดขึ้นหมายถึงต้องปัดเลขที่เราดูในหลักแสน ขึ้นกลายเป็นเลข4เลข3เนาะปัดขึ้นกลายเป็น4ก็เลยตอบ3,400,000นะคะ ต่อไปค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันค่ะนักเรียน เต็มพันก็ต้องดูหลักพัน หลักพันคือเลข2ค่ะ เลขที่อยู่ทางขวามือของหลักพันก็ต้องเป็นเลข5ในหลักร้อย เลข5อ้าวมันเท่ากับ5ค่ะ5เท่ากับ5ก็ต้องปัดขึ้นเนาะ ถ้ามันน้อยกว่า5เนี่ย ให้ปัดลงนี่นะ น้อยกว่า5ปัดทิ้งเลย แต่ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ5ให้ปัดขึ้น แต่ตอนนี้มันเท่ากับ5ก็เลยปัดขึ้น เราดูเต็มพันก็ต้องปัดหลักพันขึ้น เลข2อยู่หลักพันปัดขึ้นก็เลยกลายเป็น3ค่ะ ก็เลยตอบ 3,383,000ค่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆนะคะ วิธีหนึ่งทำได้โดยพิจารณาเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางขวามือ ของหลักที่ต้องการประมาณ ถ้าน้อยกว่า5ให้ปัดทิ้งและเปลี่ยนเป็น0หมดเลย แต่ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ5ให้ปัดขึ้นนะคะ และตัวข้างหลังก็กลายเป็น0ค่ะ แต่เลขข้างหน้าก็ยังใส่เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้ว นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องค่าประมาณได้เลยนะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม1ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ